สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Story Rider อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมมากับรถคู่ใจของผมนะครับผม FJ09 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปขับรถเล่นกันนะครับผม พอดีวันนี้ผมติดกล้องมาใหม่นะครับ เอา GoPro มาติดหมวกกันน็อกดูนะครับ แล้วเรามาดูว่ามุมกล้องพอใช้ได้ไหมนะครับ ก็แถวนี้นะครับอยู่แถวแถวภูเขานะครับแถวแถวเขาสวนกวางนั่นเองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับผม เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณบ่าย 3กว่านะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะครับ เสียงเครื่องมันได้ใจจริงๆนะครับ หลังจากที่ผมไปติด Quick Shifter มา มันก็ทำให้ผมขับรถมันขึ้นมาเลยนะ มันขึ้นมามากเลยนะครับ Quick Shifter ของไทยากะครับผม ราคาไม่แพงนะ เตะปั้งปั้งปั้งนะฮะ <laughs> โดยปกติแล้วนะรถรุ่นนี้เขาจะไม่มี Quick Shifter ให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่นะ ตัวใหม่ๆก็จะเป็นพวก Tracer 900 GT นะครับ ถ้าเป็นตัว GT ถึงจะมี Quick Shifter ให้นะครับ แต่ถ้าเป็น MT-09 ก็คือมีมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับสำหรับสายซิ่งถูกใจแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ แล้วเรามาดูบรรยากาศกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ขับรถเล่นอยู่ที่แถวๆบ้านนี่แหละครับนะครับนี่บรรยากาศแถวนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะชื่นชอบในการขับขี่ท่องเที่ยวมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าอยู่แถวแถวจังหวัดขอนแก่นหรือแถวแถวเนี้ยนะครับ ผมแนะนำเลยถนนเส้นนี้สวยมากนะครับ เหมาะสำหรับมาขับรถเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกันเลยนะฮะบรรยากาศเหมือนเราไปขับรถแถวแถวที่ไหนดี <laughs> แถวแถวเขาค้อเลยนะแหมถ้าตอนฝนตกเนี่ยครับ มันจะมีหมอก มันจะมีหมอกอยู่แถวๆ เขาเรียกว่าตีนภูทางวัดผมเรียกว่าตีนภูเขา นะครับมันก็จะมีหมอกเหมือนบรรยากาศอยู่ที่ เขาค้อเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันหน่อยนะครับผมเพราะว่า สถานการณ์โควิด -19 ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับหลายพื้นที่ก็ยังคง ติดเชื้อกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายคนก็ยังไม่ได้วัคซีนนะ <laughs> แผนว่าจะไปเที่ยว ภาคเหนือก็คงจะต้อง stop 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 ไปนะฮะ อ่ะทีนี้ลองมาเปลี่ยนมุมกล้องดูครับผม ผมจะลองเอา กล้องไปติดไว้ที่ปี๊บนะฮะ ไปแล้วฟอร์ซ่าไปแล้ว ปึ๊บ นี่ พอเอามาติดปี๊บปุ๊บนะครับความบรรลัยก็เกิดขึ้นเนี่ย เนื่องจากมัน อยู่ในจุดที่มันสั่นเกินไปแล้วมันก็ ไม่ได้ยึดแน่นนะกับ อุปกรณ์ของมัน ความบรรลัยก็เลยเกิดเนี่ยฮะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ตัวนะครับผมยังขับเฉยเลย ดูครับดู โอ้โห โอ้นับแล้วประมาณ89ตลบได้นะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอา คลิปที่กล้องตกรถมาให้ดูแล้วกันนะครับขอบคุณครับ